สวัสดีครับ Rei Sama นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม saintseiyaawakening นะครับผม เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนเดือนนี้กูอัดเกมนี้บ่อยจังวะ ก็ที่ผมมาอัดเกมนี้วันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เครติสซุยเคียวมันมา rerun ครับผม ซึ่งคราวก่อนผมไม่ได้เปิดนะครับ ต่อมาครั้งแรกว่าผมดองเพชรไปให้คาเดียนะ แต่ว่าตอนนี้ผมได้คาเดียคาเดียในครอบครองนะครับ ก็เลยว่าจะมาเปิดหาซุยเคียวซะหน่อย แต่ผมก็จะไม่ได้ทุ่มทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง เพชรนะครับ ผมจะเปิดให้เหลือสัก ร้อยห้าสิบ ไม่ก็ร้อยเพชรนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะไม่มีพอไปเปิดซาชานะ แล้วก็เดฟทอสนะ ซึ่งซาชาอาจจะข้ามนะ เพราะว่าผมจะเปิดเป็นเจมินี่เดฟทอสน่าจะดีกว่าเนาะ โอเค ไม่เกินเสียดายเปิดเลยดีกว่านะครับผม ที่จะเปิดซุยเคียวเพราะว่ามันเก่งในเรื่องของ PVP เนาะ ก็แบบขำๆอะได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ได้ก็ดิ โอเค เดี๋ยวตัดดวงก่อนมา โอเค ตัดดวงได้โคจาเมียนขอบคุณมาก
こんな奴にミスティたちがやられたとは。
โอเค เกลือ โอเค ต่อไปเป็นการเปิด สิบ ครั้งรัวๆ มา ยินดีด้วย Darkness X อ๋อ ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Darkness X นะ จากการเชิญตามธีมได้รับเซนส์ระดับ S Garuda ไอ อาร์ Cos โอเค เชิญใส่หัวไปไกลๆ มันก็ดีแหละ ไอ อาร์ Cos อะ แต่ว่าผมมีแล้วไง แต่ก็เอาไปอัพ skill ก็ได้นะ โอเค เปิดต่อครับ roll ที่ ยี่สิบ ก็ยังเกลืออยู่ มา ได้เศษตัวละครมาก็ดีครับ เพราะการดันตัวละครขึ้น หก ดาวเนี่ย ใช้เยอะ เยอะมากๆ โดยเฉพาะขวด อี เอ็กซ์ พี เนี่ย โห เปลืองกูเหลือเกิน ไซคอบคิกัน เททิส กิลตี้ คาเมเลียน จูน จูนก็เป็นหนึ่งในตัวทีมหลักผมนะ แต่ผมอัพ skill เต็มหมดแล้ว เพราะหาง่ายเนาะ โอเค เกลือ ซุยเคียวจะมาไหม ไม่มาก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ยังเกลืออยู่ เหมือนตอนคาเดียเป๊ะเลย มาแววเนี่ย แววความเกลือกำลังคืบคลาน ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องไปแลกเศษคนในกิลเพิ่มนะครับ อันนี้ก็แค่เหมือนเราเพิ่มเศษที่เรามีเฉยๆ ได้ไปตัวก็ดีนะ ไอแซค จาเมียน ไฮดรา คาเมเลียน ยูนิคอน Darkness X โชคดีสุดจากการเชิญตามธีมได้รับเซนระดับ S Gemini Canon เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ ทำไมตอนเปิดหาในคลิปเปิดหาคานอนมาไม่มีวะ พอได้คานอนตัวแรกมาปุ๊บ ตัวที่สองมาเรื่อยๆเลย <laughs> ทำไมรู้สึกแบบคุ้นๆ เหมือนฮาเดสเลย แต่ก็ดีนะ โอเคครับ โอเค ได้คานอนมาก็โอเค เฮ้ย ได้รามันที่แถมด้วยวะ ก็โอเค ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ โอเค เปิดต่อครับ รอบนี้เกลือนะครับผม โห บีด้วยเลยป่ะ เดี๋ยวเปิดสักสี่สิบครั้งก็จะมีการันตีนะ แต่การันตีตัวไหนก็ไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ๆก็คือไม่ใช่ซุยเคียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซุยเคียวก็เป็น Silver Saint ที่อยู่ในภาค เอ็น ดี นะครับ หรือ Dex Dimension เอง ซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านนะครับ เพราะว่าหาอ่านไม่ได้นะครับผม มันจะไปหาอ่านจากไหนฟะ โห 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 แม้แต่ A ยังไม่มา อืม นั่นแหละ ความเกลือมกำลังคืบคลานเข้ามาครับช็อตนี้ อ้าวเหลืออีกสักสามสิบโลได้มั้ง ดีด้วย Darkness X โชคดีสุดๆจากการเชิญตามธีมได้รับ เซนระดับ S Leo Iolia ครับ ไปก็ไปไป โอ้โห ไอโอเลีย เหมือนมีคนใช้อ่ะ ถามจริง ฮะ อันนี้อะไร ได้ X โชคดี อ๋อ น่าจะระดับบัญชีเมื่อกี้มันขึ้น ช้าใช่ไหม ระดับ S อ๋อ การันตี อันนี้บรัน โอเค เปิดต่อ เหลืออีกสักสิบโลแล้วถ้าเกิดไม่ได้ก็ช่างมันละ อ้าวโห นึกว่าขึ้นช้าที่ไหนได้ มันช้าแบบช้ามากเลยนะบัญชีเนี่ย โอเคมา ตอนนี้ไม่ได้ก็เลิก เพราะว่าผมมาเปิดขำๆเนาะ โอเค ก็เหมือนจะไม่ได้ซุยเคียวนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงว่ามันเท่าไหร่ละ ถ้าเกิดว่ามันเหลือนิดเดียวก็เดี๋ยวเปิดต่อให้นะ ตรงที่มันเป็นรับพรอ่ะ นี่อัญเชิญเดี๋ยวรางวัลมารับของ เหลืออีกหกสิบ งั้นเปิดต่ออีกหกสิบ ผมเปิดต่ออีกหกสิบแล้วกันครับ มา อืม ทำไมลูกกลุ่มดาวไม่ขึ้น หกสิบโลนี้ขอซูเคียวสักตัวหนึ่งนะเพื่อน อืม เกลือล้วนๆ เน้นๆ สิบแล้วนะ ยี่สิบ เกมนี้เรทค่อนข้างออกยากนะ เกมเกลือนะครับ แต่ว่าเกมนี้เติม เติมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เติมไม่ได้อย่างนั้นนะ เหมือนที่ เหมือนเกมมันบั๊กอะ แล้วทีมงานก็ไม่ค่อยแก้นะครับ ก็อย่างรู้ทีมงานเซิร์ฟไทยมันห่วย นั่นแหละ กูโดนแบนไหมเนี่ย <laughs> กูจะโดนแบนไหมเนี่ย มาครับ สี่สิบ อืม ยังเกลืออยู่ ไม่เป็นไร ห้าสิบ โอเค โอเค ตามนี้ใช่ไหม อ่ะ มา หกสิบ โอเค เกลือล้วนๆ ไม่มีอะไรผสม อืม อ่ะ เพิ่มอีกสักสามโลอ่ะ อ่ะ เปิดห้าสิบ ใช้เพชรเพิ่มครับ สามโล มา โอเค ได้ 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 อ่ะ เปิดให้หมดไปเลยป่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยเก็บใหม่ก็ได้ครับ ไว้ค่อยกว่าเดฟทอสจะมา น่าจะอีกนานนะ สักสิงหาได้มั้ง ไม่ก็กันยากว่าเดฟทอสจะมา มาเหลือสามสิบ ซุยเคียว มาเหอะ จริงๆ อย่างน้อยจะได้เอาไป PVP นะครับ Darkness X โชคดีสู่จากการเชิญตามธีมได้รับเซนส์ระดับ S จากอยู่บนโลกสุด โอเค โอเค ได้ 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 จะเอางี้ใช่ไหม อ่ะ คราวนี้ใครอีก ยังไงก็ไม่ใช่ซุยเคียวหรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่น กูว่าแล้ว เทมี่ซากะ กูว่าแล้ว บอกให้ยังไงก็ไม่ใช่ซุยเคียวโจ อ่ะ รอบนี้ไม่ได้มาแต่ S อ่ะ โอเค เกลือ โอเค ผลประกอบการนะครับวันนี้
どこへ隠れようともこの黒バラの前では役に立たん。
ผลประกอบการวันนี้จะได้เป็นมีโล่ไม่เกี่ยวนะครับ ก็มีอันเดบารันตัวหนึ่งเนาะ มีซากะ ไอโอเลีย มีคานอน มีลาดา มีไอยาคอส แล้วก็มีชุน ชิ้นส่วนแรกได้ไหม ซุยเคียวขาดกี่ชิ้นนะ ซุยเคียวผมขาด ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปขอจากคนในกิลด์เอา โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Rei Sama ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เมื่อราตรีมาเยือน Good night.